ก้อยหัวหอยจ้ะพี่น้อง ก้อยหัวหอย สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้เลิกงานแล้วได้หัวหอยมาสาวขอนแก่นได้หัวหอยมาได้บักนาวก็เก็บมาแตะบ้าน ผักหลายหลายพี่น้องเบิ่งผัก ผักที่สิกินกับหอย ถั่วพูสะระแหน่ ใบอีหยังเนี่ย ใบหอมเปรย์พี่น้องกินกับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะเนาะพี่น้อง บักนาวข้าวคั่ว อ่า พริกผง น้ำปลาร้าผงชูรสแค่นั้นพี่น้อง บีบบักนาวใส่ มาบัดนี้มาเฮ็ดกันจวดจัดแซ่บๆจ้า อยู่ในครัวที่เก่าเวลาเดิมเราจะพี่น้อง บีบบักนาวใส่ข้าวคั่วหัวหอม ใส่น้ำมะนาวลงไป ไม่เปรี้ยวใส่อีกนะคะ ผสมใส่อีกพี่น้อง พริก หอม ใส่ลงไป ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว ใส่หลายมันจะแหยะ พริกป่น พริกป่นมันจะหอมจ้ะพี่น้อง มันจะหอม พริกป่น ใส่เยอะมันจะเผ็ด ผงชูรส ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้าส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เครื่องปรุงมีแค่นี้นะคะ คลุกให้เข้ากัน หอมข้าวคั่วขนาดพี่น้อง หอมข้าวคั่วขนาดเลย สีสันยังไม่จัดจ้าน เดี๋ยวพริกซอยใส่อีก แซ่บๆจ้า เบิ่งดูพี่น้อง ก้อยหัวหอย ซิมมันก่อน อืม ใส่น้ำบักนาวอีกก่อน อืม โอเค ใส่น้ำมะนาวออกรสเปรี้ยว ออกเปรี้ยวซะหน่อยเนาะพี่น้องค่อยแซ่บ ใส่มะนาวลงไป ใส่เปียกมันพร้อมจะได้หอม สุดยอด จี๊ดจ๊าดขนาดเลยจ้า ก้อยหัวหอย มาพี่น้องแลงนี้ก้อยหัวหอย มาแซ่บๆนำกัน แซ่บๆกับสาวขอนแก่นคนงาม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 คุณผักพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยจ้า มาพี่น้องข้าวเจ้าหุงฮ้อนๆ ข้าวหุงร้อนๆผักเยอะมาก มีส้มปลาตอนน้ำพร้อม ส้มปลาตอนพี่น้อง ปลาส้มตอน มาแซ่บๆนำกันเลยจ้า